นิทานเซ็น มหรสพทางวิญญาณเพื่อจริยธรรม เล่าโดย ท่านพุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม ตอนที่เก้า เรื่องที่แปด ใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปแล้ว ชื่อเรื่องใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วนี้ลองฟังให้ดี จะได้รู้ว่าเราใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วหรือไม่ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ได้ไปเยี่ยมคณาจารย์ คืออาจารย์แห่งนิกายเซนแห่งหนึ่งชื่อว่ากาซาน เพราะนิสิตคนนั้นเขาแตกฉานในการศึกษา เขาจึงถามอาจารย์กาซานว่าเคยอ่านคริสเตียนไบเบิลหรือไม่ ท่านอาจารย์กาซานซึ่งเป็นพระเถื่อน อย่างพระสมณะนี้จะเคยอ่านไบเบิลได้อย่างไร จึงตอบว่า เปล่า ช่วยอ่านให้ฉันฟังที นิสิตคนนั้นก็อ่านคัมภีร์ไบเบิลตอนเซนต์แมทธิวไปตามลำดับจนถึงประโยคที่ว่า ไม่ต้องห่วงอนาคต คือไม่ต้องห่วงวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้มันจะเลี้ยงตัวเองได้ แม้แต่นกกระจอกก็จะไม่อดตาย ทำนองนี้ ท่านอาจารย์กาซานก็บอกว่า ใครที่พูดประโยคนี้ได้ ฉันคิดว่าเป็นผู้รู้แจ้งคนหนึ่งทีเดียว คือเป็น an enlightened one คนหนึ่งทีเดียว แต่นิสิตคนนั้นก็ยังไม่หยุดอ่าน คงอ่านต่อไป มีความว่า ขอเถิดแล้วจะได้ จงแสวงหาเถิดแล้วจะพบ จงเคาะเข้าเถิดแล้วมันจะเปิดออกมา เพราะว่าใครก็ตามที่ขอแล้วจะต้องได้รับ ใครก็ตามที่แสวงหาแล้วย่อมต้องได้พบ และใครก็ตามที่เคาะเข้าแล้วประตูก็จะเปิดออกมา พอถึงตอนนี้อาจารย์กาซานก็บอกว่า แหมวิเศษที่สุด ใครก็กล่าวอย่างนี้ ก็ใกล้พระพุทธเจ้าเข้าไปแล้ว นิทานของเขาก็จบ นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่างไร หมายความว่า ถ้ารู้ธรรมะจริง จะไม่เห็นว่ามีลัทธิคริสเตียนหรือพุทธ หรืออะไรอื่น ในจิตใจของผู้ที่รู้ธรรมะจริง จะไม่รู้สึกว่ามีคริสต์ มีพุทธ มีอิสลาม มีฮินดู มีอะไร เพราะไม่ได้ฟังชื่อเสียงเหล่านั้น ไม่ต้องเป็นนิกายอะไร ครูบาอาจารย์สำนักไหน คัมภีร์อะไร อ้างหลักฐานชนิดไหน ไม่มีจิตใจหรือความรู้สึกที่ค้าน หรือรับฟังถ้อยคำเหล่านั้น จะฟังแต่เนื้อหาของธรรมะนั้น และเนื้อหาของธรรมะสูง ก็รู้ได้ว่ามันเป็นอย่างไร สูง ต่ำ ก็รู้ว่าสูงต่ำ อย่างที่ว่า เคาะเข้าเถิดจะเปิดออกมานี้ มันเหมือนอย่างที่เราพูดว่าถ้าปฏิบัติให้ถูก มันก็จะง่าย ง่ายที่สุด ในการที่จะบรรลุนิพพาน เดี๋ยวนี้ไปนอนหลับสบายกันเสียหมด ทั้งพระทั้งฆราวาสก็ได้ไม่มีใครเคาะ ไม่มีใครแสวงหา หรือไม่มีใครขวนขวายนั่นเอง ถ้าฟังกันแต่เนื้อหาธรรมะแล้ว มันไม่มีพุทธะ ไม่มีคริสเตียน หรือไม่มีเซน ไม่มีเถรวาท ไม่มีมหายานอย่างนี้ ไม่มีอาการที่จะเป็นเราเป็นเขาเลย จิตมันว่างเสียเรื่อย มันจึงมีเขาฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้มีเราอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ ฉะนั้น ความกระทบกระทั่งระหว่างเขากับเราไม่อาจจะเกิด ไม่มีทางจะเกิด ไม่มีพื้นฐานจะเกิด เห็นธรรมะเป็นพระเป็นเจ้า เห็นพระเป็นเจ้าเป็นธรรมะไปเสียเลย เหมือนอย่างว่า พระเป็นเจ้าของฝ่ายถือศาสนาพระเป็นเจ้านั้นมีการสร้าง มีการทำลาย มีการให้รางวัล มีการทำอะไรทุกอย่างตามหน้าที่ของพระผู้เป็นเจ้า เราก็มีสิ่งที่ทำหน้าที่อย่างนั้นครบทุกอย่างเหมือนกัน แต่เราเรียกว่าธรรมะ เหมือนกับความหมายของคำว่าธรรมะที่อธิบายแล้วในการบรรยายครั้งที่หนึ่งนั้น ไม่มีอะไรนอกจากธรรมะ แล้วความโง่ ความหลงคืออวิชชาต่างหากที่ไปสมมติให้ว่าเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ พวกนั้นพวกนี้ จนมีเรามีเขา จริยธรรมทั้งหมดของธรรมชาติทั้งหมดนั้น มีเรื่องเดียว แนวเดียว สายเดียว ขอให้สนใจในความจริงข้อนี้เถอะว่า จริยธรรมทั้งหมดของโลกนี้ หรือของโลกอื่นด้วยก็ได้ ย่อมมีแนวเดียวและสายเดียว และตรงเป็นอันเดียวกัน ไม่ต้องพูดกันว่าของประเทศนั้น ประเทศนี้ ศาสนานั้น ศาสนานี้ ในโลกเดียวกันนี้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เป็นจริยธรรมจะมีหลายรูป หรือหลายเหลี่ยม ดังที่กล่าวมาแล้วแต่วันแรกนั้น ก็ยังเป็นแนวเดียวกัน สายเดียวกันอยู่นั่นเอง มีแต่ว่าระบบไหนใกล้จุดปลายทางหรือยังเท่านั้น แต่เรื่องต้องเป็นเรื่องเดียวกันหมด ขึ้นชื่อว่าธรรมะแล้ว ต้องเป็นเรื่องเดียวกันหมด แต่ว่าอันไหนหรือใครที่กล่าวนั้นมันใกล้จุดปลายทางเขาไปหรือยัง ฉะนั้น เราอย่าได้รังเกียจ อย่าได้ชิงชัง ว่าคนนั้น คนนี้ เป็นคริสเตียน แล้วจะต้องเป็นศัตรู เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ขึ้นมาทีเดียว ถ้าถืออย่างนี้ก็แปลว่าไม่รู้ธรรมะ ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ด้วยแล้ว ไม่ควรจะไปรู้สึกทำนองนั้นเป็นอันขาด จบตอนที่เก้า